สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
กดไม่ติด
นี่ Too Faster นะครับ
พูดไม่ทัน
กดพร้อมกัน
เกิดอาการแย่งกัน
กดไม่ติด
ซะงั้น
พูดไม่ทันเลย บอกไม่ออกด้วยอือหือ
เอาไง
เอาไว้อะพี่กดไม่ติดเมื่อกี้กดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
fail
เอาเหรอ อันนี้กด
เฟลซะงั้น
อันนี้กดแล้ว
fail หนักเลย
เออพี่รู้วิธีการ stop ไหม stop Fraps อะเลิกอ่านแล้วพูด
กดปุ่มเดิมไงปุ่มเดิมที่อัดอะ
ไม่ใช่ มันจะดับไปเลยแบบให้มันหยุดก่อนอะ
หึ
หยุดก่อนแล้วเริ่มใหม่
ให้มันหยุดก่อน
แล้วเริ่มใหม่อะแล้วเริ่มอีกรอบหนึ่ง
ก็ต้องกดอันนั้นน่ะก็กดปุ่มเดิมที่กดอัด
เอาเหรอ
เน็ต ดรอป
OMG Net Drop
<laughs> มา เข้าวันไหนดี
สาม
3 2 1
สาม
อ้าวผมเลือกแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Two Fighter นะครับ
<laughs>
<laughs> ไมค์เอ็กโคนิดนึงนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Talk Talk กับน้องๆนะครับ
ไอโคจิ๋วกล้องโลก
ฮัลโหล
ก็ช่วงดึกนะครับ
ฮัลโหล
ในปาร์ตี้ผมมีใครบ้างเนี่ยแป๊บนึงนะ ในปาร์ตี้ผมมี
มีผมครับ จ้องตากัน จ้องตากัน
<laughs> Two Faster นะครับ โคนาจิก้า111นะฮะ บายูริ แอช ชาทาน แล้วก็บาบุกซาซ่า แล้วก็ Chinonsan นะครับ ก็น้องๆ ขาประจำที่อยู่ใน Talk Talk วันนี้เรามาเล่นกันรอบดึกนิดนึงนะฮะ
รอบดึกนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะพี่
ดึกมาก
กดอันไหน
ไม่นิดแล้วล่ะ5 ทุ่ม
วันนี้เราจะมาเล่น Bounty Hunter กันนะฮะ เอา โคนาจิก้า ไปไหน
แล้วกดเข้านะ
พี่ไปคนเดียว
เมื่อกี้เห็นวิ่งเข้ากันไปเลย
โคนาจิก้าไม่ออนไลน์
แสดงว่าเขา
บิน
ไปแล้วมั้งคะ
สงสัยเขาบินมั้ง
ไม่ก็ไม่ว่าง
อ๋อเอาเนี่ยดูดิ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อันนี้ก็ออกอีกคนนึง
อ้าว
ไปหมดเลย
เอาใครออกเหรอ เอ้ยพี่แอดใหม่ เมื่
อ้าว ปะโท
อกี้ไปพิมพ์อะไรไม่รู้มันขึ้น
แล้วพิมพ์ทับลีมาใหม่เล่า
อ่ะ โอเค พี่เข้ายังเข้าแล้วนะ มันขึ้นแล้ว you join to Flutter
อย่าเข้าสิ
แล้ว
Party เมื่อกี้เห็นกระโดดเข้าเลย
โอเค
คนอันจิก้าไม่น่าไปเลย
ไปแล้วนะ
สะดุ้ง
จะ
อ๋อ
Bounty Hunter พี่ไม่ค่อยได้เล่น รู้สึกว่ามันจะ
เล่นไปเมื่อกี้ไม่ได้หรอพี่
ให้ฆ่าคนที่มีชื่อขึ้นทางด้านขวา
อ้าวหนูไปฆ่าคนมั่วหมดเลยอะพี่
อ๋อ
ฆ่าคนไหนก็ได้ก็ได้แต้มหนึ่ง
เวลาหมดแล้วมันจะเตะไอคนที่มันไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
ฆ่าคนได้หนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดฆ่าคนที่มันมีค่าหัวอยู่ด้านขวามือ ชื่อขึ้นด้านขวามือเป็นชื่อสีแดงอ่ะ ก็จะได้5 แต้ม
หรอ
ฮาร์ดแตมก็แจ๋วดิ
หาแต้มเยี่ยมเลย
10 กว่ารอบยังไม่รู้กฎเลยเนี่ย
<laughs>
ตีมั่วแหลกเลย
รอบรู้สึกมันเล่นรอบละกี่นาทีก็ไม่รู้
เตาดิน
ประมาณ 10-15 นาทีอ่ะพี่
ตอนนี้ค่าหัวทูพัตเตอร์เยอะสุด
ใช่เดี๋ยวเราต้องฆ่าพี่ทู
ใช่ลุมฆ่าเลย
<laughs> เสร็จ
ไม่รู้ว่าเห็นเล่นกี่รอบพี่ทูขึ้นคนแรกเลยอะ
มาเลย
เดี๋ยวดูถ้าไม่แหลกเดี๋ยวจะนำหน้าพี่ทูให้ดู
Don't touch me I'm famous
ไม่รู้จะวิ่งทำไมนะ
ทูบอกเตรียมธนูไว้แล้ว
อย่าแตะต้องฉันฉันคนดังนะ
<laughs> คนดัง
คนดัง
เดี๋ยวจ้างบริการเลย
บริการ
โอ้ยเป็นเวทตกเป็นเวทตก
แก๊งสามชาใช่ไหมพี่
<laughs> แก๊งสามชามันจะมาเป็นบอดี้การ์ดพี่หรือมันจะมาแกล้งพี่วะ
อ๋อ
พี่โซอะ
เดี๋ยวบริการเซต TNT ต่อค่ะพี่
เมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นกับพี่โซเสร็จแล้วนะเริ่มเกมแล้ว แต่ต
เกมนี้ไม่น่าจะแหลกมั้ง
มาแล้ว
้องตามทูฟาเตอร์ไป
แหลกนิดนึง
เริ่มมา
เริ่มปุ๊บเราสแกนเหยื่อ
ระวัง
เจอพี่ทูแล้ว
ฟัตเตอร์ได้
เฮ้ยได้ค่ะ
มาถึงก็จะเล็งกูก่อนเลยคนแรกเว้ย
ก็หนูเห็นพี่ทูอยู่ข้างหน้าหนูพี่ทูหันหลังหน่อย
อย่าทำอะไรฉันสิ
แต่ข้าจะ
พี่ทูหันหลังหน่อยเออ
โอ้โหทุกคนพร้อมใจกันเล็งมาที่กู
ทุกคนลุมทูฟาเตอร์
บายุริเรียบร้อยฉันได้5 แต้มแล้ว
ไปพวกเราลุมพี่ทูกัน
หนีก่อน
เออเจอ
หนีลูกเดียวละ
ลุมพี่ทูกันทุกเรา
ลุมทำไมเนี่ยมีอะไรให้หน้าลุมฮะ
พี่ทูพี่ทูตีตีตีเออ
พี่ทูของดี
โหพี่ double kill
เราไปไหนแล้วเนี่ยแหลกจริง
จะหนีทำไม
เจอ
เฮ้ยบายุริ สุดยอด สมแล้ว
ที่เป็นโกโก้คัน
ที่สมน้ำสมเนื้อ
ยังไม่ได้สัก
อาจจะ
เอ
พี่หันหลังมาดิจ้าเอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอแก้แค้น Chinonsan แป๊บ
พี่ทูยิงไม่โดนดิบ
มหาปลัยแหลกเลย
เรียบร้อย
โดนอีกแล้ว
ลอยหลังลอยหลังลอยหลัง
ถูกคนค่อยยังชั่วหน่อย
ลอยหลัง
เฮ้ย Chinonsan ใจเย็นๆปะโถ
เออจ้า
กูอย่างเดียว
พี่ไปยูริ
ตอนนี้โคตรแหลกเลย
แหลก
โอ้โหยังจะยิงมาอีก
เรามาตามหาค่าพี่ทูกิจกรรม พี่ทูอย่ามาข้างหลังหนูสิพี่
นี่ไงนี่ไง โอ้ยปะโถ
เย่
ค่าพี่ทูได้ทู50
เกือบไปแล้ว
ใครไม่รู้ยืนนิ่งยิงเลย เอา target พอดี
No
เราต้อง
พลาด
นั่นแหละพี่ทู
บึส
Chinonsan
พี่ทูหลบอ่ะเออ
ไอ้ปะโถ
เสร็จ
บุ๊ กมาหาพี่หน่อยอ้าวโดนยิง
one shot one kill เดี๋ยวนะพี่บิ๊กแย่งใช่ไหมเอ้ยพี่วายุรีแย่งใช่ไหมเนี่ย
บึส บุ๊ก
ส่วน
ใจเย็นๆบุ๊ก พี่มาอย่าง
พี่วายุรี
พี่อยู่ด้วยกันอย่าตีกันเราเพื่อนกัน
สันติบุ๊ก
ฮะ
เย่
เพิ่ง
ขอบคุณ
รู้แล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ใครไม่รู้วิ่งเข้ามาอัดหน้าเรียบร้อย
บายุริฉันรู้ไหนเก่ง TF2
โหพี่ทูเล่นโหดมากแต้มนำแล้วอ่ะ
โหดมาก
เราเป็นมิตร
โอ้ยเราที่
พี่
เรามาอย่าง
โหลเลย
วายุรีปึ๊
สันติ อย่าทำฉัน
ไม่โดน
เราที่โหลเลยอะดูดิ
เอ้า
ฉัน
ใคร
ใครวะ
ผิดเอง
ยิงอีกแล้ว
Wonder Braver
บอกแล้วจะนำพี่ทูให้ได้
Who are you Who are you Who you are
บุกซาซาแย่งคิวอ่ะ
<laughs>
โอ้ยใครเนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้ว
เราขอฆ่าพี่ทูขอฆ่าพี่ท
หนีก่อ
ู
<laughs> ทุกคนลงมาเล็งที่ฉันไปเล็งที่
น
target สิเว้ย
ไม่เอาจะเล็งพี่ทู
เนี่ยตัวที่ขึ้นแดงๆเนี่ย
โอ้
หนี
ใครลอยหลังอ่ะ พี่ทู
ใครลอยหลังคนนี้ไง
ไม่นะไม่นะ
คนนี้ไงที่ลอยหลังอยู่
เสร็จไปหนึ่งตัว
ยิงอี ไม่โดน
เย่ขอบคุณอู้ใบชุลีเป็นคนแมน
เย่พี่ไปยูรีล้างแค้นให้
มันเล็งอีกแล้วอุ้ยหลบได้
target truefaster ไปพวกเราลุมพี่ทูกัน
เรียบร้อย
จัดไปจัดไป
จัดไปอย่าได้เสีย
ใบยูรินี่คือไม่อยากจะสู้ด้วยจริงๆแม่งแม่นชิบหาย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ
ปัด
อ้าว